ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับเมกแล้วนะคะที่ Channel Megumi Style นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มาเจอกันในลุคที่แบบว่าหน้าสดมากๆนะคะ สดแบบจริงๆ no filter no ทุกสิ่งอย่างนะคะ ก็สำหรับวันนี้ประเด็นเลยคือเมย์จะมาเออตอบคำถามนะคะ แล้วก็ไขข้อสงสัยนะคะ คือมีคนถามเข้ามาเยอะมากเลยว่าแบบเฮ้ยช่วงนี้เมย์ไปทำอะไรมาทำไมแบบสิวที่เคยเป็นแบบผื่นๆคือที่มันเป็นแบบสิวอุดตันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบสิวว่ามันหายไปอะไรประมาณนั้นแหละ เราก็เลยแบบโอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ จะมาบอกกันว่าเมย์ทำยังไงนะคะ มาแนะนำแล้วก็มาไขข้อสงสัยแล้วก็ มาแลกเปลี่ยนกันดีกว่าเนาะว่าแบบเราทำยังไงสิวมันถึงหายนะคะ แต่เอาจริงๆ อันนี้ก็คือมันยังมีรอยสิวอยู่นะทุกคน แต่ว่าเมย์ค่อนข้างพึงพอใจมากๆที่แบบสิวใหม่มันไม่ขึ้นเพิ่ม แล้วก็สิวอุดตันเนี่ยมันค่อยๆ แบบหายไปอะไรแบบเนี้ยโอเค ก่อนอื่นนะที่เราจะมาฟังกันนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เมย์โดยการกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ <laughs> เมย์จะเท้าความไปก่อนว่าเออทำไมเมย์ถึงเป็นสิว เออทำไมถึงเป็นสิว คือทุกคนเนี่ยที่เป็นสิวหนึ่งคือเรื่องฮอร์โมน เมื่อเราเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย คือแน่นอนอยู่แล้วว่าร้อยละ แปดสิบ ขึ้นไปต้องเริ่มเป็นสิวแน่ๆนะคะ แต่คนที่ไม่เป็นสิวก็มีนะทุกคน คือจะเป็นคนที่แบบเคยมีเพื่อนไหมคะที่แบบ มันไม่เคยดูแลผิวหน้า ไม่เคยแบบอะไรกับผิวหน้าเลยแต่หน้ามันไม่เป็นสิวเลย แต่เราเนี่ยโอ้โหแบบโฟมล้างหน้าสูตรสิว ครีมทาสิว สิวสิวสิวที่เป็นแบบว่าป้องกันสิวทุกอย่าง แต่สิวมันเป็นนะทุกคน คือเรื่องกรรมพันธุ์เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเลยนะ แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ ที่แบบมันทำให้เราเกิดสิวเนาะ แต่สำหรับของเมย์อะเมย์คิดว่าประเด็นหลักๆอะที่เมย์เป็นสิวอะ วัยรุ่นแหละหนึ่งเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นตั้งแต่เริ่มแบบ ขึ้นมัธยม ก็เริ่มแบบมีสิวนิดๆหน่อยๆมาตลอดนะคะ แล้วก็เรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงคือการที่เราดูแลความสะอาดของผิวหน้าไม่มากพอ คือเมย์อาจจะดูแลผิวหน้าสะอาดล้างหน้าเช็ดหน้าหลายขั้นตอนก็จริง แต่เราเป็นคนที่นิสัยแบบ ชอบเอามือมาจับจับหน้าลูบหน้า อันนี้คือสำคัญมากเลยนะทุกคนมันเป็นสิ่งสำคัญมากจริงๆอ่ะที่มันทำให้เกิดสิว ตอนนี้คือต้องห้ามเลยเด็ดขาด การรักษาสิวของเมย์ครั้งนี้นะคะ เมย์ก็ไปปรึกษาคุณหมอนะคะ ที่กาญชนกคลินิกนะคะ ที่สาขาบิ๊กซีพระรามสี่ก็เมย์เนี่ยได้เข้าไปปรึกษากับคุณหมอนะคะ ที่กาญชนกคลินิกเกี่ยวกับเรื่องสิวนะคะ ที่เป็นมาอย่างเรื้อรังยาวนานมาก คือจะบอกว่าก่อนหน้านี้เมย์เคยรักษาสิวแล้วแหละ ถ้าใครติดตามกันนะคะ ก็น่าจะเห็นว่าเออเมย์ไปรักษาสิวที่พรเกษมคลินิก ตอนนั้นสิวก็หายนะทุกคน หายแบบหน้าเนียนเลย แต่ว่าด้วยความที่นิสัยเราอ่ะชอบเอามือจับหน้า เออ มันคือนิสัยเราล้วนๆเลยนะ มันก็เลยกลับมาเป็นอีกนะคะ ครั้งนี้เมย์ก็ไปปรึกษาคุณหมอที่กาญชนกคลินิกนะคะ คุณหมอก็แนะนำว่าอันดับแรกเลยคือต้องกดสิว สิวอุดตันเนี่ยต้องกดออกแน่ๆนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นสิวอักเสบในอนาคต อ่ะ คุณหมอก็ให้กดสิวนะคะ แล้วก็ให้ทำการเลเซอร์รอยสิวนะ เพราะเราเป็นคนที่มีรอยสิวค่อนข้างเยอะ ทุกคนเนี่ยตอนนี้สิวหายแล้วนะ แต่ว่ารอยสิวก็ยังมีอยู่ เรื่องรอยเราก็ต้องแบบ รักษา ต่อเนื่องไปอะไรประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวเราจะ insert ภาพให้ดูตอนวันที่เราไปกดสิวนะคะว่าผิวหน้าเป็นยังไงนะ ตอนนั้นคือสิวเนี่ยเป็นสิวผื่นๆเป็นสิวเขาเรียกว่าอะไรสิวอุดตันแหละ เต็มเลยนะคะ ตรงแก้มข้างแก้มแล้วก็บริเวณที่ผมเนี่ยมาโดนใบหน้าด้วย เออ ก็คือเยอะมากๆ วันนั้นก็กดสิวไปนะคะ เสร็จแล้วคุณหมอก็ทำการเลเซอร์ ไอ พี แอล ให้ เลเซอร์ ไอ พี แอล อ่ะมันจะช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนด้วยนะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วริ้วรอย แล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น อ่า เราก็ทำการเลเซอร์ ไอ พี แอล ด้วยนะคะ ครั้งแรกที่กดออกไปเนี่ยรู้สึกแค่ว่าแบบโหสิวอุดตันเราเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ มันแบบ เต็มสำลีเลยอะทุกคนแบบขนลุกมากๆนะคะ ก็หลังจากนั้นก็คือเข้าไปทำเรื่อยๆนะคะ คือสภาพผิวตอนนี้อันนี้คือเข้าไปทำประมาณ สี่ ครั้งนะคะ คือ สาม ครั้งแรกเนี่ยจะมีการเลเซอร์ ไอ พี แอล ร่วมด้วย แต่ว่าครั้งที่สี่เนี่ยเราเอ่อเราซื้อคอร์สใหม่ก็คือเป็นคอร์สที่แบบว่านอกเหนือจากอันแรกที่เราเคยซื้อ สาม อันเนาะ ก็จะเป็นคอร์สใหม่ที่เป็นคอร์สแบบทรีทเมนต์สิวโดยเฉพาะ แต่ว่าไม่ได้เลเซอร์ เราจะใช้การทรีทเมนต์แล้วก็ลงพวกกรดผลไม้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มันแบบผลัดเซลล์ผิวโดยธรรมชาติประมาณนั้นนะ ก็อันเนี้ยคือ สี่ ครั้งนะคะ เข้าไปรักษาก็ตอนที่ทำ ไอ พี แอล อ่ะ ต้องเว้น สอง อาทิตย์ เพราะว่าถ้าเราทำเอ่อเลเซอร์เนี่ยเราต้องเว้น สอง อาทิตย์ให้ผิวหน้าพักก่อน แต่ว่าตอนเนี้ยที่แบบเอ่อเข้าไปทำเป็นทรีทเมนต์เรื่องสิวที่ไม่ได้เข้าเลเซอร์นะคะ ก็เป็นทุกอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งนะคะ ตอนนี้ก็คือเข้าไปเนี่ยรวมรวมตั้งแต่ครั้งแรกที่มี ไอ พี แอล ด้วยเนี่ยครั้งหมด สี่ ครั้งแล้วนะ ก็เดี๋ยวให้ดูผิวหน้า คือวันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะทุกคน เพราะว่าอยากมาโชว์ผิวจริงๆว่าเออ มัน มันโอเคขึ้นนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันอยู่ที่เราด้วยนะคะ ที่ มือเราห้ามไปจับหน้าเด็ดขาดนะคะสำหรับใครที่ชอบจับผิวหน้า ก็คือถ้าถ้าทุกคนสังเกตอะเอาจริงมันยังมีแหละสิวอุดตัน สิวอุดตันมันมาได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเรื่องของสิวอักเสบเนี่ย ไม่มีแล้วนะ แล้วก็ จะยังคงเหลือรอยสิวโดยเฉพาะเห็นไหมตรงนี้ รอยสิวยังมีอยู่ เรื่องรอยสิวเราก็ต้องรักษากันต่อไปนะคะ ก็ช่วงนี้ถ้าเมย์ไม่ได้ออกไปไหนเนี่ยเมย์ก็จะเน้นไม่แต่งหน้าเลยทุกคน แล้วก็จะ ทาครีมบำรุงที่เกี่ยวกับผิว แล้วจะบอกว่าคือนอกจากที่เราไปทำทรีทเมนต์เนี่ย เราซื้อยามาจากคุณหมอด้วยคือเราเลิกใช้เอ่อสกินแคร์อื่นๆทุกอย่าง คือไม่ใช่ว่าไม่ไม่ดีนะทุกคน แต่ว่าเราจะหยุดใช้ไปก่อน คือช่วงที่เรารักษาผิวหน้ากับคุณหมอหรือกับคลินิกอะไรเงี้ย เราก็อยากที่จะให้มันแบบต่อเนื่องแล้วก็เห็นผลเนาะ เราก็เลยใช้ยาของเขานะคะ อันนี้เขาก็จัดมาให้เป็นถุงแบบนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดู เอ่อ เราก็จะบอกว่ายาของกาญชนกคลินิกเนี่ยเอ่อทางคุณหมอเขาเคลมเลยนะคะ ว่ายาทุกตัวไม่มีสเตียรอยด์นะคะ ไม่ต้องกลัวผิวหน้าติดสเตียรอยด์ อันนี้ก็คือได้ยามาเยอะมากๆ เดี๋ยวจะให้ดูว่าแต่ละตัวคืออะไรยังไง ตัวแรกถ้าใครเคยไปกดสิวอ่ะก็ต้องรู้แล้วก็เคยเจอกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคลินิกอื่นๆก็คือแพ็กเกจอะไรก็จะต่างกันไป แต่ว่าเขาจะเป็นตัวละลายหัวสิว ที่มันจะต้องทาก่อนล้างหน้าเช้าเย็นนะประมาณ สิบห้า นาที คือทาทิ้งไว้ พอกทิ้งไว้ สิบห้า นาทีประมาณนั้นเนาะแล้วก็มันเออเขาบอกว่ามันจะช่วยในเรื่องของการเวลาเราไปกดสิวอะหัวสิวอุดตันมันจะเปิด แล้วเขาจะกดออกง่ายขึ้นนะคะ คือมันจะได้ไม่ต้องเค้นผิวเรามากให้ผิวช้ำอะไรแบบนี้ แล้วก็เออมันจะมีตัวที่เราชอบมากๆนะ คือตัวนี้เขาชื่อว่า ซี เอ็ม Solution มันเป็นเอ่อเนื้อเซรั่มใสๆอะที่มันช่วยในเรื่องของการรักษาสิวอักเสบนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นคือคุณหมอแนะนำให้ทาทั่วหน้าเลยนะ เพราะว่าตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อสิว แล้วก็ไม่ทำให้สิวเนี่ยเกิดใหม่หรือว่าเกิดซ้ำที่เดิมอะไรประมาณนั้น แล้วก็มีตัวนางเอกนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ชื่อ เค ซี Acne Spot Lotion นะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบของสิว เขาเน้นเลยว่าตัวนี้ให้ทาตอนกลางคืนก่อนนอนนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแป้งน้ำสีขาวๆนะ เพราะว่าถ้าทาตอนเช้ามันจะเป็นคราบสีขาวเนาะ มันจะช่วยในเรื่องของการแต้มเฉพาะจุดเฉพาะสิวอักเสบอย่างอันเนี้ย อันเนี้ยที่เป็นรอยอยู่ทุกคนจะเห็นเป็นรอยอยู่เนาะ ตอนแรกมันเป็นสิวอักเสบนะคะ เมย์ก็ใช้ตัวเนี้ยแต้ม แต้มประมาณคืนสองคืนน่ะ มันก็จะแห้งลง แล้วมันก็จะแบบดีขึ้น แต่ว่าเรื่องรอยมันทิ้งรอยอยู่แล้วนะ อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เราก็ต้องรักษาริ้วรอยกันต่อไปนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยที่เอ่อซื้อมาหลายอันมากๆนะ อันนี้น่าจะมีประมาณสี่หลอด มันจะเป็นตัว เค ซี White เค ซี Whitening Cream นะคะ ก็เป็นพวก whitening แหละที่ช่วยในเรื่องของทำให้ผิวกระจ่างใส แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวให้มันลดพวกจุดด่างดำหรือว่ารอยสิวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราก็ตุนมาสี่หลอดเลยนะคะ ก็ทาทั้งเช้าเย็นเลยอันนี้จะช่วยให้ผิวแบบกระจ่างใสขึ้นประมาณนั้น อ่า อันนี้เขาก็จะแบบว่าใส่มาในถุงที่เป็นแบบเซตครีมสิวอะไรแบบนี้เนาะ ตอนนี้ก็คือใช้เฉพาะของคลินิกก่อนนะคะ เพราะว่านั่นแหละอย่างที่บอกคืออยากให้เห็นผลสูงสุด แล้วก็ที่สำคัญคือคุณหมอเคลมมาด้วยแหละว่าไม่ได้มีสเตียรอยด์อะไรเป็นสารที่ปลอดภัยอะปลอดภัยสำหรับคนเป็นสิว โอเค ประมาณนั้น ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนวันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ ของการเป็นสิวที่เกิดจากฮอร์โมนด้วยหนึ่งแล้วก็เกิดจากการที่เราชอบจับหน้าด้วยหนึ่งนะ อันดับแรกไม่ว่าหาสาเหตุของมันก่อนว่ามันมาจากอะไร เราจะได้เลิกสิ่งนั้นโอเคไหมยกเว้นมันมาจากฮอร์โมนอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถที่จะห้ามได้แต่ว่าเราก็สามารถรักษาภายนอกได้ ประมาณนั้นนะคะทุกคน ก็วันนี้มาแชร์ประสบการณ์กันเนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคน แล้วก็เพื่อนๆที่เป็นสิวอยู่ตอนนี้นะคะก็คือเป็นกำลังใจให้คือมันสามารถหายได้ อย่าเพิ่งท้อคือมันต้องใช้เวลาจริงๆ อย่างของเมย์อะกว่าจะได้ขนาดนี้นะคะ ยังทิ้งรอยอยู่เลยเนี่ยยังแบบใช้เวลาเป็นเดือนเดือนนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือตอนนี้เมย์ก็ยังไปทำทรีทเมนต์อยู่สัปดาห์ละครั้งเรื่อยๆนะก็เหลืออีกประมาณสามครั้งมั้งยังไงถ้าเกิดใครอยาก follow up นะคะ ก็สามารถตามไปดูกันได้นะคะที่ Instagram หรือว่า Facebook Fanpage ที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะคะ เมย์ก็จะอัปเดตเรื่อยๆ ก็ทั้งรูปแล้วก็เป็น ไอ จี Story อะไรประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้นะคะต้องไปก่อนแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย